มาให้เลขมาให้เลข2 ตัวครับเลข2 ตัวอีกคนหนึ่งเป็นเลขสีน้ำเงินอีกคนหนึ่งเป็นเลขสีแดงก็ได้เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆ
ได้เรื่อยๆอ๋อวันโดนตาเพิ่งเสร็จ
อ๋อไม่ได้ไปเลยก็ทำบุญที่บ้านนะครับทำที่นี่
โอ้ทำบุญที่บ้านเนาะ
ครับปีนี้ไม่ได้กลับศรีสะเกษ
<laughs> ก็ไปถ่ายทำอยู่คุกขันจัดงานยิ่งใหญ่มาก
อ๋อที่ขุขันธ์นะเชิญดวงตาเนาะ
ครับดวงตาใหญ่มากให้อาจารย์เลขได้ยังเนาะเลขอาจารย์ทำสูตรคำนวณไว้หรือยังครับ
ครับ โอ้ทำแล้วครับทำไว้แล้วครับ
เดี๋ยวอาจารย์ส่งให้หน่อย FC ปล่อย FC เลขคำนวณก่อนแต่เลขที่หลวงปู่มาบอกมายังครับงวดนี้ยัง
ยังครับแต่เป็นเลขนิมิตเลขฝันเมื่อคืนเนี่ยนะเลขฝันไปอย่างอื่นฝันว่า ไปไอ้นั่นแหละไปหาปลาไปหาปลายิงได้ปลา ได้2 ตัวเมื่อคืนสงสัยจะถูก2 ตัวละมั้งเลขลางเนี่ย
โอ้โหฝันได้ปลา
ครับ
ยิงบ่อาจารย์ยิง
ยิงด้วยหนังกระติกเนี่ยนะว่านี่ยิงหนังกระติก ตัวแรกก็โดน ตายเอามือไปช้อนขึ้นมาตัวที่สองยิงอีกถูกหัวอ้าวตายอีก
อ๋อตัวอีกอ๋อครับ
นั่นแหละ ก็เลยเลขล่างโอ้สงสัยจะเลข2 ตัวถูก2 ตัวแล้วมั้งงวดนี้ครับ นั่นแต่ก็ทำไปแล้วแหละทำไปแล้วทำ2 ตัวส่งไปก่อนแล้วให้เขาไปก่อนแล้วเลขของตัวล่าง
ครับโอเคเดี๋ยว
นั่นแหละแต่ตัวที่วงไว้เนี่ยผมให้เขาไปนะครับ
ครับก็
นั่น
น่าจะให้สองตัวถูกแล้วมั้ง
ครับไม่กี่หางนะครับผมกากบาทไว้อยู่ ครับกากบาทไว้อยู่
อันนี้อาจารย์จะส่งมาให้ทั้งปล่อยทั้งเลขคำนวณและเลขฝัน
ครับเล ขคำนวณด้วยครับเลขฝันยังไม่ฝันครับ
แต่ฝันเมื่อคืนนี้ก็คือฝัน
ครับ
ยิงปลา
ฝันได้ปลาได้ยิงปลา
ได้ปลาสองตัว
นั่นแหละก็น่าจะถูกเลขล่างหรือเลขบน2 ตัวนี่แหละผมกล่าวไว้ถ้าถูกเลยล่ะ ไม่ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยนะผมว่าถูกแน่นอนนะ
ปลาก็
ธรรมดาถ้าฝันว่าได้ยิงอะไรถูกอย่างนี้โอ้ <laughs> ผมว่าแน่นอนนะครับ
โอ้แสดงว่า
อันนี้ว่าไปหาปลาแหละไปเจอปลาช่อนปลาช่อนยิงเลย ยิงอ้าวถูกอ้าวตายเลยเลยเอามือข้างตายเนี่ยไปช้อนเอาขึ้นมา ช้อนขึ้นมาเอาเดินไปอีกไปเจออีกปลาช่อน
อ๋อ
ตัวเท่าๆกันเนี่ยครับตัวเท่าๆกัน ก็เลยยิงหนังด้วยหนังกระติกไปถูกโอ้อีก
ถูกอีกได้อีก
<laughs> ว่าโอ้ตายอีก ก็เลยเอามือไปช้อนขึ้นมาได้เป็น2 ตัวเลย
เป็นสองตัว
เลขครับ สงสัยจะถูกแล้วมั้งเลขเนี่ย
มันจะตีเป็นความฝัน82หรือบ่820หรือบ่อาจารย์
อ๋อถ้าตีความฝันก็เป็นตัวนั่นน่ะถ้าว่า ตีเป็นไอ้ที่เลขผมเอาไว้เสี่ยงนะเลขเสี่ยงไว้เลขคำนวณเอาไปเสี่ยงไว้
มันตรงกันไหมอาจารย์ตรงกันเนาะ
ก็มันก็น่าจะนะมันไม่ตรงหรอกไม่มีมันใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันโอเคก็ FC
ใกล้เคียงกันกับ 82ครับ
ครับให้ FC ช่วยตีเอาเนาะตีเอาใครชอบก็ตีเอาไป
ครับ ตีครับตีเอานะครับ
ครับ
แต่ว่าอยู่ในสูตรคำนวณนี่นะครับสูตรคำนวณนี่แหละเลขล่างเลข2ตัวเนี่ยนะครับ
ครับแต่เลขทำพิธีต้องรอใกล้ๆหวยออกก่อน
ครับ ทำพิธีรออีกครับรออีกจะเลขคำนวณเอาเลขคำนวณไปก่อนเลขคำนวณก็มีอยู่6หางมั้งที่ผมส่งไปก่อนแล้ว6หางครับ
ห่างอันนี้เลขคำนวณเข้าตลอด
ครับ ครับเลขคำนวณครับนั่นนะมีอยู่6หางไม่กล้าตัดเผื่อมันอั้นตัวไหนเราก็ตัดออกก็เอาตัวที่มันไม่อั้น <laughs> ตัวที่มันไม่อั้น ครับงวดนี้มันก็เด่นอยู่ตัวเดิมนะครับ0 3 7 4ตัวเดิม ต้องมาผ่านงวดที่แล้วมันก็เด่นตัวนี้มันก็ผ่านตัว4ครับเลข4ผ่าน
เป็นเลขที่ผ่าน
งวดนี้มันก็ได้เหมือนเดิมอีกครับได้เหมือนเดิมอีกตัวเดิม หลักเดิม หลักเดิมก็เอาชุดนี้เรามาจับออก มาจับเป็นเลขเด่นเลขอะไรออกอีกครับ เดี๋ยวผมส่งเลข3ตัวเนาะ3ตัวแล้วก็เลขล่างไปก่อน3ตัวเลขล่างก็ 3ตัวก็ไปตัดเอาเอง
ครับเลขล่างไปก่อน
<laughs> ครับ3 ตัวไปตัด
ครับแล้ว เลขที่หลวงปู่มาบอกนี่รอให้อาจารย์ให้รอเนาะ
ครับรอก่อนครับรอยังไม่ได้ครับยังท่านยังไม่มาเลยมาแต่
พิมพ์รอไว้ ครับ
เจ้าที่เจ้าทางบริวารท่านมาก่อนนะ
แต่หลวงปู่ยังไม่มาเลย
มา ยังสงสัยติดเซนโดนตาเปล่า
ติดเสนนตา
<laughs> นั่นแหละคนเรียกเยอะเลย
คนเรียกเยอะเนาะ
ไม่รู้จะไปตรงไหนก่อนท่านว่างี้
ครับไม่รู้จะไปกระท่อมไหนก่อนเยอะหลายๆกระท่อมด้วยอ๋อ
นั่นแหละไปหลายกระท่อมด้วย
เจ้าพ่อทิศพันธ์
<laughs> ท่านบอกว่าโอ้ฉันไม่หวัดไม่ไหวแล้ว
เจ้าพ่อทิศพันธ์ก็ไปหลายกระท่อมเหมือนกันเรียกหาแต่หลวงปู่อย่างเดียว
ครับนั่นแหละ
ครับก็ลองดูเลขนี้ไปก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
ครับครับผมว่าเข้าล่ะผมว่าเข้าแน่นอน
พิมพ์ เข้าแน่นอน
2ตัวครับเข้าถ้าไม่บนก็ล่างเนี่ยนะครับถ้าไม่บนก็ล่างครับจะเข้าเผื่อมันอั้นด้วยก็เราตัวไหนมันอั้นเราก็ไม่ต้องเอาตัวที่มันไม่อั้น
ครับ
ครับนั่นแหละผมว่าเข้างวดนี้เข้า2ตัวแน่นอนเลย
ครับ
นะไม่รู้จะล่างหรือบนแค่นั้นนะเพราะปลานะก็โอ้ ถ้าสมัยที่เคยเสี่ยงเลขเนาะเคยเสี่ยงเลขถ้าได้ฟันคนหรือได้ยิงคนหรือยิงอะไรแล้วแต่ถ้าถูกแล้วเลขนะถูกจริงๆเลยล่ะ ถูก
โอตฟันแบบนี้คือเลขถูกเลขเข้าแน่นอนจริงๆนะ
ใช่ครับใช่นั่นนะเคยฝันเสี่ยงเลขแล้วถ้าได้ยิงได้อะไรถูกแล้ว โอ้รับรองเลยว่าถูกแน่นอนถ้า เลขไหนไม่ถูกแล้วฝันว่ายิงแล้วก็ไปตัวอื่น ผิดบ้างไปตัวอื่นปลิวไปตัวอื่นอันนั้นเลขไม่เข้าแล้วครับ เลขไม่เข้าที่สังเกตดูทุกงวดที่คือเสี่ยงดู
โอ้
อันนั้นคือเสี่ยงดูถ้าอันนี้ยิงจนตายเลยว่าเลขอยู่แล้วเลขอยู่แน่นอน
อยู่แล้วไม่ไปไหนเลย
ครับไม่ไปแน่นอนเลยครับนั่นนะที่เสี่ยงไว้ผมก็วงไว้เนี่ยนะผมลงสูตรไปผมก็วงไว้ตัวเด่นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ครับ
ครับนั่นนะก็น่าจะเข้า น่าจะเข้าแล้วก็
ครับ
เดี๋ยววันก่อนเนาะวันก่อน ที่ฝันฝันว่า มียาย ลูกศิษย์หลวงปู่แหละมาครับลูกศิษย์หลวงปู่แหละมาเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับ
เป็นผู้ชายคนหนึ่ง มาให้ เลขมาให้เลข2 ตัวครับเลข2 ตัวอีกคนหนึ่งเป็นเลขสีน้ำเงินอีกคนหนึ่งเป็นเลขสีแดงครับ เป็นเลขสีแดงแต่ว่าเป็นเลขอันเดียวกันครับเลขอันเดียวกัน
อ๋อครับ
ครับนะเป็นเลขอันเดียวกัน ครับก็คือให้91ครับ
ให้91อันนี้ฟันก่อนเลยใช่ไหมนี่กัน
ครับวันก่อนเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาที่ทำสมาธิครับ ที่ทำพิธีครับนั่นนะก็เห็นอย่างนี้ครับนั่นแหละเห็น91เป็นสีน้ำเงิน
โอ้ 91
แล้วก็อีกเจ้าหนึ่งก็ให้91เป็นสีแดง
91สีแดง91สีน้ำเงิน
ครับนั่นแหละ
โอ้โหฝัน
แกมันจะกระดกหรือเปล่าไม่กระดกแล้วมั้ง ครับนั่นแหละก็เห็นแค่นี้แหละครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาที่ทำพิธีครับได้ทำพิธีอันนี้
หรือว่าจะเป็น ก็เลยทำพิธี
แต่ ครับ
เลขฝัน
นั่นแหละก็อยู่ในสูตรคำนวณเข้าในสูตรคำนวณเหมือนกัน นั่นแหละเข้าในสูตรคำนวณ
91ก็อย่าลืม79เด้อเนาะมัน79 76
หรือจะเป็น 61 61 ได้ครับ
ดกกระดกเนาะ
ครับกระดกครับเพราะในสูตรมันมีอยู่ครับสูตรมันมี61อยู่
ครับ
61 91มี
เลขสับขาหลอกนี่ก็เสี่ยงกัน
ครับนั่นนะครับ
<laughs> อันนี้ฝันในงวดนี้เนาะอาจารย์เนาะฝันในงวดนี้เลยเนาะ
แต่ก็โอ้โห งวดนี้นะครับงวดนี้กูคนไปซื้อเยอะแล้วซื้อลอตเตอรี่จนนี่เนี่ยข้างนอกนี่ก็ออกไปซื้อกันบานเลยหากัน จนไอ้คนหาลอตไอ้ขายลอตเตอรี่ต้องวิ่งไปหามาให้
ครับ
สั่งเลขตัวนี้นะที่ผมให้เขาไปเนี่ยเลขสูตรคำนวณนี่แหละ เลขนี่นะ หากันบอกเอาเลยนะหาเอาเลยนะฝันดี <laughs> เมื่อเช้าก็จะ คนขายลอตเตอรี่ก็ไปหามาให้อีกไปซื้อมาก็มาขายต่ออีกอยู่หน้าบ้านนี่ครับอยู่หน้าร้านนะ
อ๋อ
นั่นแหละก็หยิบจ่ายกันคนละหลายใบคนละใบ2 ใบ 3 ใบครับ เนี่ยซื้อกัน
ครับงวดที่แล้วมีคนถูกบ้างไหมอาจารย์งวดที่แล้ว
ถูกครับถูก8558แล้วก็46ที่ในสูตรนั่นนะสูตรคำนวณ
ถูกในสูตร
แล้วก็ ที่ภูเก็ตนั่นก็ถูกพันคูณพัน 8558แล้วก็ที่นี่อั้นครับที่นี่อั้นซื้อไม่ได้เจ้ามือส่งคืนหมดเลยไม่รับ
85 85 58 อันหมดครับ
ครับ ครับนั่นนะอั้นหมดเลยก็ว่าโอ้ไม่ซื้อก็บอกไม่ซื้อถ้าอาจารย์เนาะไม่เอาหรอกเสียความรู้สึกนะซื้อตั้ง 3,000 คูณ 3,000 5,000 คูณ 5,000 ตอนนี้อั้นเลยไม่เอาจ่ายครึ่งหนึ่งเลยไม่เอาบอกไม่เอา ทีนี้งวดนี้ก็บอกว่าจ่ายครึ่งหนึ่งก็เอา นะมาคิดว่าครึ่งหนึ่งมันก็ได้เยอะนะได้ครึ่งหนึ่งก็เอาไม่ขาดทุน
ครับ
หมดไปแล้วเข้าทั้งล่างทั้งบนครับเข้าหมดเลย
งวดที่แล้วเข้าตารางข้างบนเนาะอาจารย์เลขสูตร
ครับนั่นแหละเข้าทั้งล่างทั้งบนหมด แล้วก็วันสุดท้ายที่ผมให้ไปก็75กับ85ตัวเต็งเลย
ครับ
ตัวเต็ง ที่เขาโทรมาไลน์มาน่ะขอก็ผมก็บอกไป ก็ถูกกันถูกเยอะครับถูกหลายคนแต่ว่ามันจ่ายครึ่งหนึ่ง <laughs> ให้ไม่เต็มครับให้ไม่เต็ม
ครับ
ก็โอ้เสียดายครับเสียดายในงวดนี้ก็
งวดนี้ เสียดายงวดนี้ก็
รีบซื้อกันแล้วครับบางเจ้าก็รีบซื้อหาซื้อลอตเตอรี่กัน
ถ้าอาจารย์จะเน้นให้คือไอ้ที่วงกลมเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับเดี๋ยวผมจะวงกลมเดี๋ยวผมส่งไปให้เลยครับส่งไป
ขัดตัวใหญ่ๆเลยอาจารย์เขียนสวยๆตัวใหญ่ๆเดี๋ยว FC ดูแบบชัดๆหน่อยครับผม
ครับครับ ใช่ครับเนี่ยเอาสูตรคำนวณนี่แหละไปแล้วครับผมก็วงไว้แล้วว่าไอ้ตัวไหนตัวไหนครับ
ครับและให้พิมพ์รอโค้งสุดท้ายด้วยอีกครั้งหนึ่งเนาะอาจารย์จะปล่อยรถอันนี้จะวงกลมให้เด็ดๆ
ครับ อีกใกล้ใกล้ๆนั่นแหละครับใกล้ๆ ครับอีกทีหนึ่ง
เอาหางเดียวเหมือนถ้าหลวงปู่บอกเราเลขหางเดียว
ครับครับใช่ครับ
อันนี้เอาไป ไอเสี่ยงโชคลอตเตอรี่ไว้ก่อนเนาะจับลอตเตอรี่ไว้ก่อนเนาะ
ครับใช่ครับ
เพื่อเป็นแนวทางให้ FC ทุกคนทุกท่าน อาจารย์มีอะไรจะฝาก FC ไหม
ก็เอาไปพิจารณานะครับก็ขอให้มีโชคมีลาภกันทุกคนก็ตัวไหนมัน อยู่นอกวงก็ แล้วแต่นะถ้าเราชอบเราก็เอานิดๆหน่อยๆครับแต่ว่ามันน่าจะเข้านะงวดนี้ <laughs> ผมว่าเข้านะตัวไหนตัวหนึ่งนะครับบางทีเราชอบที่ผมวงไปเนี่ยหมายถึงว่า ผมชอบครับตัวชอบ แล้วก็งวดนี้มันก็เด่น269ครับเลขล่าง269เรื่องงวดนี้ นี่นะ
269เดือน 269
ครับ 269ครับเด่นตัวเด่นเลย269เลขล่าง ส่วนข้างบนก็0374งวดนี้เหมือนเดิมตัวเดิมครับตัวเดิม ครับก็ให้เอาไปพิจารณาเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ติดตามช่องขุมทรัพย์พญานาค ครับเรื่อยๆไปครับติดตามไปก็กดติดตามมันถึงจะเด้งบางคนกดจนเป็นวันสองวันไม่เจอบอก <laughs> มันต้องกดติดตามมันจะเด้งขึ้นบอกเข้าไป
ครับโอ้
นะครับ
ต้องกดติดตามเยอะๆนะครับเลขไม่พลาดของอาจารย์สมจิตนะครับทุกงวดเนาะอาจารย์
ครับทุกงวดครับ
แต่ใครอยากได้โค้งสุดท้ายต้องกดติดตามไว้รอเลยเพราะเดี๋ยวซื้อไม่ทันเดี๋ยว หาไม่เจออีกเลขออกแล้วเพิ่งเอามาลงวางเงียไม่ใช่นะเราลงก่อนตลอด
ครับ
ครับโอเคครับอาจารย์ขอบคุณอาจารย์มากครับผม
ครับครับครับ
ครับครับขอบคุณครับอาจารย์ครับผมสวัสดีครับผม
ครับ ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ